สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ หลังจากที่ผมพักฟื้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอท้าทาย อำนาจมืดอีกครั้งเพื่อนๆนั่นก็คือ Gacha KONOSUBA ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะดวงดีหรือเปล่านะ บอกเลยว่าหลังจากที่เปิด Gacha ไปคราวก่อนนะครับ
まったく、
อารมณ์เขาเรียกว่าอะไรอะ
このけしからんものは何なのですか。
ความอยากเล่นเกมของผมเนี่ยมันก็ลดลงเป็นอย่างมากนะครับ สาเหตุก็เพราะเกลือนี่แหละเพื่อนๆเพราะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มันจะหายเกลือหรือเปล่านะ แล้วก็เอาเข้าจริงนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าผมเนี่ยติดเกม Chaos Zero Nightmare เป็นอย่างมากเพื่อนๆ เล่นยาวๆ 7-8 ชั่วโมงติดกันแทบจะไม่ได้พักเลยนะอ่ะโอเคก็มา เดี๋ยวเรามา
すみません。
ลุย
しわしわじゃんじゃん持ってきて。
Gacha ของเกมที่เรารักกันดีกว่าครับ
まったく、
ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดอีกหนึ่งการันตีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า
このけしからんものは何なのですか。
live stream กับไม่ไลฟ์เนี่ยดวงมันจะต่างกันหรือเปล่านะ พร้อมแล้วก็มา 3 2 1 ไปเลยครับ ได้ไหม เปิดประเดิมนะครับ เอาจริงอันแรกเนี่ย เป็น เฮ้ย จะบอกว่าครั้งแรกของวันเนี่ยเป็นตาที่สำคัญมากเพื่อนๆว่า ไม่แน่เกมเขาอาจจะอยากง้อผมนะตอนนี้ <laughs> เกมเขาอาจจะอยากง้อผม ฟาดไปขอร้องใครก็ได้นะครับ collabo ได้หมดเลยอ่ะจริงๆตอนเนี้ย ผมแบบไม่เลือกใครเป็นพิเศษด้วยเอามาเหอะ3ตัวใครก็ได้นะ โอเคตัวแรกเลยครับ มา โอ้โหพี่จีน โอเคเรียบร้อยครับคิดในแง่ดีก็คืออย่างน้อยก็ยังออก SSR นะเฮ้ยพี่แดง ใช่ปะ โอเคโอเคมีลุ้นมีลุ้นเมื่อกี้ผมลุ้นพระอาทิตย์เลย โอเครับได้ครับ เอาหน่อยเอาหน่อยมาหน่อย please ไป โอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้ มาต่อไปเข้าเพชรแล้วครับ เข้าเพชรหรือเข้าเนื้อ โอ้โหแบบนี้ซีดแบบนี้ซีด มาหน่อย ฟาด ลุง โอเคครับ ฮอกจังฮอกจัง โอ้โหฮอกจังในกิ่งไม้กาก ได้ไหมแปลงร่างขั้นหนึ่ง โอเค สกิปแดงสกิปแดง เหมือนไม่ช่วย มาเถอะเน็ตบับเบิ้ล มาเถอะ โอเคครับ my god ไปครับฮึบ เดี๋ยวครั้งนี้ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวผมขอเอ้ยโอเค <laughs> กำลังจะบอกว่าถ้าไม่ออกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนะ อ่ะอันนี้ได้ครับอันนี้ได้ ได้โปรดได้โปรดโคลาโบสักตัวนึงเถอะใครก็ได้ โอ้โหคือถ้ามันได้มาแบบสักตัวสองตัวเนี่ยบอกเลยมันจะมีแรงเติมเปิดเพื่อนๆ ตอนนี้นี่คือแรงหมดจริงไป มา เมงูมินมาเมงูมิน โอเคลุงซ่อนนะครับ น่าจะตัวหนึ่งกับตัวสามนี่แหละสักตัว ไม่ใช่ตัวหนึ่งก็ตัวสามแล้วครับ ขอร้องเมงูมินโอ้โหจะบอกเมงูมินนี่น่าจะสำคัญที่สุดเลยนะ please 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 มา
俺の勝利だな。
โอ้โหถามจริง
俺は残酷のシグル。
ไปครับ โอเค ฝนดาวตกครับมา ไม่แน่จังหวะตอนนี้มันอาจจะได้แล้วหรือเปล่าเอาหน่อย ขอร้องเน็ตมาโบ สงสารกันหน่อยได้ไหม ปาดไป ลุงไปเลยเออสวย โอเคตัวที่3ครับโอ้โหตัวที่3อีกเลยถ้าอย่าเป็นซีเกิดนะ <laughs> จริงๆมา โคลาโบ KONOSUBA สักตัวหนึ่ง please ไป
そう、これだよ。
โอ้โหถามจริงมันเพิ่มเลทยังไงครับเนี่ยได้ตัวอื่นจะหมดตู้แล้ว เฮ้ยคลิปแดงได้ปะ โอเค มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เออ มา โอเค โอเคครับต้องมาแล้ว please please 3 6 ตัวนี้6ไปขอ2เลยได้ไหมมีลุงซ่อนสักตัว ตัวที่2นะครับ3 4 5และ6เมงูมิน
イーゼンステイン王国のために
มันมาหมดแลกนรกแล้วเนี่ย
戦うならば
เฮ้ยฮอก โอ้ โหทุกคนดูดิมันจะให้มีแรงได้ไงอ่ะคือมันแบบอันนี้ผมการันตี3นะยังไม่ออกสักตัวเลยครับ KONOSUBA ยกเว้นการันตีเนี่ย โดนเกมเล่นแล้วจริงๆ โอเคไปเลยครับไม่ได้นะอันนี้ มาเดี๋ยวจบนี่ผมน่าจะต้องเปลี่ยนตัวผู้ช่วยหน่อยเดี๋ยวเอาอาความาดีกว่า เรียบร้อยครับรวดเร็ว ไม่รุนละโอเค ซี่เกิดเพื่อนๆตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหบอกเลยหมดแรงครับหมดแรง คลิปมาวันไหนไม่รู้นะบอกเลยตอนเนี้ยเกม7บาปเนี่ย เฮ้ย ได้เปล่า แต่เอาจริงก็ ไม่ใช่แค่เกม7บาปนะเพื่อนๆ <laughs> จะบอกว่าพวกรางดาว AFK ตอนนี้เนี่ยผมก็แบบรีบเคลียร์ daily แล้วก็รีบไปเล่นเกมใหม่นะครับกำลังติดนะ โอ้โหแล้วแบบน่าน้อยใจอ่ะคือแบบดูดิ เติมเปิดตั้งเยอะอ่ะมันไม่ได้ฟรีด้วยไง ไป ขอลองสักตัวหนึ่งก่อนการันตีอ่ะจริงๆ ให้มันมีแรงขับเคลื่อนหน่อย ตัวที่2มา ขอร้องสักตัวใครก็ได้ใครก็ได้โคลาโบ โอเค ขอบคุณ โอ้น้ำตาจะไหล โอเคเทพธิดาแห่งน้ำอาควานะครับ เทพธิดาไรประโยชน์ใช่ไหมไปครับ จัง โอ้โหบอกเลยน้ำตาจะไหลตัวแรกมาแล้ว ฟาดไป มาขอแรงเพิ่มหน่อยขอแรงเพิ่มหน่อย หกจัง ได้เปล่ามีโหลดนิดนึง โอเคครับโหลดทำไมก่อน <laughs> ถ้ามันจะกระเด็นเนี่ยมันจะโหลดทำไมก่อน มาไหม น่าจะไม่รอด ฟาดไป โอเคครับเฮ้อ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าดีครับออกมาก่อนตัวหนึ่งนะ โอ้เพื่อนๆ 1,800 เพชรได้1ตัวนะครับไม่รวมการันตี บ้าไปแล้วอะจริงๆเฮ้ย โอเคขอได้โปรดได้โปรด collabo สักตัวใครก็ได้ วันนี้ ชดเชยผมหน่อยผมต้องได้รับการชดเชย เฮ้ยตัวที่6ตัวที่6เพื่อนๆตัวที่6เอาตำแหน่งดีตำแหน่งดีไปครับ วิ3 4เขียนเท่เฮ้ยได้จมูกวะเนี่ย5และ6 collabo ใครก็ได้ อาซาวินดำนะครับโอเค ยังไม่ตันนะ ไปครับ เหลืออีก5ทีขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ได้อีกตัวหนึ่งนี่ทักจิโร่เลย โอเค มาครับ ดวงหรืออะไรก็ได้ที่สะสมมาทั้งชีวิตเนี่ยทำงานหน่อยโอเค ได้โปรดได้โปรดเอาเรื่องหน่อยเอาเรื่องหน่อยไม่เอาเรื่องตอนนี้ไม่รู้จะเอาตอนไหนแล้วเนี่ยจริงๆมา จัดไป ขอสวยๆขอสวยๆ โอเคครับตัวที่5นะครับรอบนี้ โดเกต อาเดน ทริโก้ จูโดและ please
今回の実験も成功のよう。
ใช่ปะโอ้โห merlin พระเจ้าช่วย pick up มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ My God เฮ้ยฮอกตาชิง พระอาทิตย์ผมไม่เห็นเลยนะ 1,800 นี่คือพระอาทิตย์ <laughs> ไม่เห็นเลยเหมือนเห็นครั้งเดียววะครั้งเดียวเลยนะครับโอ้โหโคตรเกลือดวงแบบไม่ไหวจริงๆเพื่อนๆ ช่วงวันเกิดนี้มันแบบซวยโคตรเลยนะมา ลุง โอเค เหลือ2ครั้งครับ มาเหอะ โอ้ เมกูมินผมจะ6ได้ไงเนี่ย เอาจริงผมอยากได้ดาร์กเน่กับเมกูมิน6นะเพื่อนๆโอ้ได้ดูทรงแบบนี้คือยากมากอ่ะ6ทั้งตัวยังยากเลยตอนเนี้ย ไป แต่ถ้าเลือกผมคงเลือกเมกูมินนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปิดศัตรูไม่ได้ อ่ะมาสุดท้ายครับก่อนจบคลิปไป ได้เปล่า โอเคแรงน้อยด้วยเรียบร้อย <laughs> บอกเลยว่าเรียบร้อย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับถามว่าทำรีวิวตัวละครตอนไหนนะครับตอนที่มีอารมณ์นะเพื่อนๆขออภัยด้วยจริงๆนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยจริงๆเกมที่เรารักไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่จะสุ่ม Gacha ขอให้โชคดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて。